สวัสดีครับ Steel Review นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงของการระบาดนะครับโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับหลายๆหน่วยงานก็กำลังพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้กันอยู่นะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับในส่วนของภาคประชาชนอย่างเรานะครับก็ควรที่จะมีอุปกรณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเจลแอลกอฮอล์หรือว่ายาสามัญประจำบ้านนะครับผมเอาไว้ติดตัวนะครับเพื่อเอาไว้ดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยจะมารีวิวนะครับผมเจ้าแอลกอฮอล์แบบน้ำนะครับอ่าแบบที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะครับสำหรับกดเอาไว้ล้างมือนั่นเองนะครับแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพานะครับผมซึ่งสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมที่เป็นน้ำยานะครับตัวนี้นะครับเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณสมบัตินะครับผมช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับใช้เป็นสารตั้งต้นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะครับผมคำเตือนนะครับห้ามเข้าใกล้เปลวไฟแล้วก็ห้ามรับประทานนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับผมขนาดอยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะเอาไปใช้ได้หลากหลายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอาไปชุบน้ำเช็ดโต๊ะเช็ดพื้นนะครับเช็ดตามฝ้าผนังนะครับประตูนะครับลูกบิดอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะชุบผ้าแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้นะครับผมหรือว่าเราจะเทนะครับผมน้ำยาตัวนี้นะครับใส่ไปที่สเปรย์ตัวนี้นะครับเพื่อเอาไว้พกพานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่สเปรย์นะครับเจ้าสเปรย์ตัวนี้นะครับผมก็เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้นะครับขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแยกมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นน้ำยาที่มาเติมใส่ในนี้นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสเปรย์นะครับแล้วก็แค่ถอดฝาตรงนี้ออกมานะครับปึ๊บนะครับแล้วเราก็ฉีดพ่นใส่มือนะครับผมเวลาเราไปตลาดนัดเลยครับหรือว่าเราไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปข้างนอกนะครับไปร้านสะดวกซื้อนะครับเราก็เพียงพกพาตัวนี้ไว้นะครับผมอ่ะแล้วเราก็เอาไว้ฉีดตามมือตามแขนตามขาตามผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมานะครับผมเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับอ่ะมันก็จะพกพาสะดวกง่ายได้นะครับผม ต่อมานะครับสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวเจลแอลกอฮอล์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับมันจะมีความหนืดนะครับแห้งไวนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะมือนะครับผมตัวนี้นะครับผมขนาดอยู่ที่ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับผมนี่กระปุกค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับผมสำหรับวิธีการใช้นะครับเราต้องเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับผมเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการป้องกันการใช้งานก่อนที่เราไม่ได้ซื้อไปนั่นเองนะครับนี่นะครับมันจะกดไม่ได้เห็นไหมตัวนี้จะกดไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเราเอาตรงนี้ออกนะครับมันจะกดได้นะครับวิธีการออกก็คือดึงออกนี้เลยนะครับแล้วเราก็กดแบบนี้นะครับชึบนะครับผมวิธีการกดน้ำยานะครับผมก็กดประมาณเหรียญห้าบาทนะครับหรือว่าเหรียญสิบบาทประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอามาใส่มือนะครับแล้วก็ถูให้ทั่วทั้งมือทั้งซอกมือนะครับแล้วก็ที่ข้อมือนะครับ ตามซอกนิ้วต่างๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะแห้งไปอย่างรวดเร็วนะครับผมไม่เหนียวเนอะหนะนะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับผม ใช้ง่ายนะครับเย็นนะครับผมอ่าและนี่ก็คือคุณสมบัติ เจ้าอุปกรณ์สำหรับประจำบ้านช่วงนี้นะครับก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับแนะนำเลยนะครับผมว่าถ้ามีโอกาสนะครับก็หาซื้อติดบ้านไว้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยไว้นานวันนะครับมันจะยิ่งหาซื้อยากขึ้นนะครับผมยังไงก็ลองหาซื้อกันไว้นะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวน้ำยาแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าเจลล้างมือนะครับหรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ